ท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับก็ตั้งแต่ เช้านะครับตอนนี้ก็ยังควบคุมการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ ในวันนี้นะครับวันแรงงานหนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ทีมตอนนี้นะครับ หลังจากที่เปิดโพรงเข้าไปได้โพรงใหม่ๆเนี่ย นะครับในชั้นใต้ดิน พอเปิดโพรงไม่ได้โพรงใหม่ๆทีมปฏิบัติการที่อยู่ภาคพื้นนะครับก็จะขอให้เครื่องมือหนักหยุดแล้วก็เข้าไปตรวจสอบเป็นระยะนะครับ อ่านี่คือปฏิบัติการล่าสุดของ คืนวันพฤหัสบดีที่ เจอ เจอเป็น สิ่งที่ต้องสงสัยต่างๆนะไม่ว่าอะไรก็ตามก็จะให้ทีม นะครับหยุดแล้วก็ทำการ เข้าตรวจสอบ กลับบ้านอีกนะ ได้กลับบ้านอีกรายแล้วนะครับ ได้กลับบ้านอีกรายหนึ่งแล้วนะ อ่า สามทุ่มสามทุ่มตรงนะนี่ทีมปฏิบัติการสามารถนำร่างผู้สูญหายออกมาได้อีกหนึ่งรายนะครับออกมาได้อีกหนึ่งรายแล้วนะครับ ต้องขอบคุณเครื่องมือหนัก ขอบคุณพี่ๆทหารกองทัพบกขอบคุณพี่ๆจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร กรมป้องกันปภนะหน่วยงานเนี่ยมูลนิธิร่วมกตัญญูปอเต็กตึงและก็ทุกส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็มาควบคุมการปฏิบัติการอยู่ที่หน้างานด้วย นะครับหัวหน้าทีมของทุกส่วนกำลังร่วมกันนะครับขณะนี้สามารถนำร่างผู้ที่ สูญหายออกมาได้อีกหนึ่งราย นะครับวันนี้ต้องบอกว่ามากกว่าสิบรายที่ทีมสามารถค้นพบนะครับ ก็ เราจะพาทุกคนกลับบ้านนะครับ ทีมยกเคลื่อนย้ายนะครับทีม ดี วี ไอ นะครับถูก เรียกขอสนับสนุนทั้งวันนะครับวันนี้ นี่ก็น่าจะเป็นรายที่ สิบสองนะสิบสองใช่ไหม เดี๋ยวเช็คยอด โดยละเอียดอีกทีนึงนะครับต้องบอกว่ายอดที่ไม่เป็นทางการวันนี้คือยืนยันว่ามากกว่าสิบรายนะครับตั้งแต่ สองนาฬิกาที่ผ่านมา สิบสองหรือสิบสี่เดี๋ยวเราไปเช็คที่หน้างานนะครับอันนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับ อ่าพี่กลับบ้านนะพี่นะ กลับบ้านกลับบ้าน ญาติ รอให้ทุกคน กลับบ้านนะครับนะ
ผ่านตัวนี้นะครับโดยโดยลงสองนิ้วนี้แหละหรือลงกระดาษที่เราเข้าใจกันนี่แหละนะครับเพื่อจะได้เป็นขั้นตอนนะครับเพื่อได้เป็นขั้นตอนใช้งานทั้งหมดนะครับสามโดรนที่เขาบิน เขาไม่รู้หรอกครับว่าพวกพี่ทำอะไรมันจะกลายเป็นกลุ่มนี้ที่ยืนเป็นกลุ่ม แล้วทำงานแค่กลุ่มห้ากลุ่มเดียวแต่ถ้าเรียกเขาไปนะครับเขาก็จะเห็นว่าอ๋อเราเข้าไปสับเปลี่ยนที่ผมสับเปลี่ยนมาเฟสนะครับว่าถ้าเหนื่อยอย่างเมื่อกี้ที่การทำงานนะครับเราจะไม่ทำแค่สองคนหรือคนเดียวทุกคนมาทำงานก็อยากให้ให้ให้เข้าแถวนะครับทุกคนได้ยกและปลอดภัยเพราะพี่ไม่ต้องเดินไม่ต้องไปสอบกันมาเพื่อความปลอดภัยของพี่เองและความเป็นระเบียบกับสิ่งที่ออกไปทางสื่อไม่ว่าการการไลฟ์สดหรือวิดีโอใดๆหรือจะเป็น ไอ ซี พี ที่เขามองอยู่นะครับก็ฝากนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานมาตรฐานของระบบที่คุณมองเห็นนะครับอยากให้พวกพี่เข้าใจให้ผมนะครับพวกพี่มาช่วยผมขอบคุณมากๆดีใจมากที่พวกมาช่วยถ้าพวกพี่ไม่มาพวกผมก็แย่ทำกันไม่ได้นะครับฝากฝากเรื่องระบบอย่างเดียวเท่านั้นเองมันอาจจะดูจุกจิกมันอาจจะดูวุ่นวายทำงานจะเป็นระเบียบแล้วออกมาได้สวยนะครับยังไงต้องต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับแต่เราเข้าระบบกันนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ดูที่ไปเลยนะครับ